สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์วันนี้ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด ปี หกแปด นะครับผม สำหรับดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงนะ เมื่อวานนี้หยุดเนาะ ถ้าพี่ๆเอาตัวเลขย้อนหลังไปจับนะ เอาย้อนหลังไปจับนี่ได้ สามหก นะ ถ้าไม่เห็นผมอยู่ที่ช่องนี้ก็ไปดูอยู่ที่ช่องสำรองได้นะครับนะ ช่องสำรองชื่อช่องว่าวิเคราะห์ตัวเลขนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องไปให้นะ ฝากพี่ๆเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับนะ ไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ นะผมก็จะมีช่องสำรองเผื่อไว้เนาะ เผื่อว่าช่องนี้โดนปิดนะนะหุ้นดาวโจนส์นะครับ วันนี้เด่น เด่นวันนี้ผมให้สองนะทุกคน สองกับหนึ่งนะ วันนี้ได้หนึ่ง สอง สามนะ เอาสองกับหนึ่ง สองกับหนึ่งก็จะมีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง หกนะครับ กัน สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม เน้นที่หนึ่งเลยทุกคน เน้นที่เลขหนึ่งนะวันนี้ สิบเจ็ด สิบเจ็ด เดือนเจ็ด หกแปด นะ หนึ่ง หนึ่งแน่นอน ก็จะมีหนึ่ง สี่นะตัวเนี่ยนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก ตามด้วยสอง สี่ หุ้นดาวโจนส์นะครับ สองตัว สองตัวจบไปแล้วอ่ะเรียบร้อยเนาะ จบไปแล้วต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสามตัว สามตัวนะครับ หนึ่ง สามตัวนะครับก็นี่เลยนะครับผมนะเน้นที่เลขหนึ่งนะ หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ห้าแล้วก็หนึ่งห้าหกนะครับ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์วันนี้ก็จบไปแล้ว นะทุกคนนะจบไปแล้วก็ขอให้มาเนาะดาวโจนส์ผมก็เข้าบ่อยนะแต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าเป็นตัวกันนะ สังเกตได้เลยนะเป็นตัวกัน ส่วนมากเลยนะ ลองดูนะครับว่าวันที่สิบเจ็ดนี้จะมาเป็นตัวเน้นไหมจะ เป็นตัวเน้นตัวฟันไหมนะหนึ่งกับสอง หนึ่ง สอง สามแหละนะ สามก็เอามาอยู่นะแต่แต่ว่าจะเป็นหนึ่ง สามนะหนึ่ง เก้าแล้วก็หนึ่ง สามนะไม่ได้ตัดทิ้งนะ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สามเลย ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ